มาครับ สองซ้ำ ขอบคุณมากครับได้ครับ ขอบคุณ ในช่วงนี้ด้วยที่คนร่วมสนุกกันนะครับแต่อีกหนึ่งช่วงก็เป็นน้องชายผมครับ เชื่อว่าทุกคนก็เราฟังเสียงเพราะๆจากน้องชายคนนี้หนึ่งท่านนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับแต่ช่วงท้ายเรามีแบบร้องคู่กันด้วยนะครับแต่เพิ่งกลับนะครับแต่เป็นคู่แบบสนุกสนานแน่นอนครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อะไรนะจ๊ะขอลิเกปะเนี่ย <laughs> ยังได้ถ่ายรูปก่อนนะแหม อะไรครับมานี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ช่วงนี้ครับ พบกับนักร้องที่เกริ่นเสียงมาท่อนแรกแล้วบอกโอ้โห ยังไม่จบเลยแป๊บนึงก็โถ เสียงแบบโอ้โห แล้วก็หล่อโก้ด้วยพบกับ รับขนมก่อนแป๊บหนึ่งครับ ขอบคุณครับขอบคุณด้วยครับขอบขนมด้วยขอบคุณครับ เราได้เกี่ยวลิเก นี่ อันนี้กรที่ไหนนะแม่ กรรีนะครับ พบกับนักร้อง เสียงโอ้โห เจอกับพี่โอ ได้ เลย อะไรนะอ๋อลงทางนี้แหมแดนเซอร์ประจำยุคข้าว
เสียงน้องยังแว่วคงหู ยอดชู มาลายคนยากตั้งมาละสัญญาตอนจากเมื่อยามที่พรากอย่าลืมแฟนจากน้องมาด้วยแสนรัก จนนะ จึงไกลจอมแก่น จากมาละแสนห่วงห่วงแฟนต้องไกลเนื้อแน่น มาทำงานอยู่ใกล้ใจห่วงแต่น้อง อย่ามองหัวใจ ฟุ้งซ่าน จากมา ไม่ลืมทางบ้าน หัวใจของมัน ในรักเดียว อยู่กรุงแต่ทำงานฝ่าฟันหาเงินเป็นเกลียว แบกโปละคนสายไม่เที่ยว หญิงใดไม่เกี่ยวเที่ยวไม่มีโอ้ย ไกลละหัวใจ รักกัน นานละถึงนานนับปี คงรักอยู่แค่แฟน เนื้อนั้นมาลายแฟนพี่ ไม่เคยจะเปลี่ยนใจพัก รักคงเต็มใจล้นปรี ก่อนนอนล้อมภาพทุกที แล้วแขวนไว้ที่ บนหัวนอนอยู่หลังจงตั้งใจนิด อย่าคิดรักใครเสียก่อนสวดมนต์ละไหว้พระก่อนนอนคิดถึงพี่ก่อนอย่ารักใคร มีเงินจะกลับมารับ จูบซับรับขวัญ มาลัย ส่วนตัวพี่จงเชื่อใจ รักเดียวยิ่งใหญ่ มาลัยแฟน สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมชาวจังหวัดลพบุรีทุกคนนะครับ ต้อนรับกันอบอุ่นมากๆนะวันนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะสวัสดีทางด้านหลังด้วยนะครับผมสวัสดีครับ อยู่หลังจงตั้งใจนิด อย่าคิดรักใครเสียก่อนสวดมนต์ละไหว้พระก่อนนอนคิดถึงพี่ก่อนอย่ารักใคร มีเงินจะกลับมารับ จูบซับรับขวัญ มาลัย ส่วนตัวพี่จงเชื่อใจ รักเดียวยิ่งใหญ่ มาลัยแฟนสุดยอด ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับผมน้องลีโอไมค์หมดหนี้นะครับศิลปินจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับขอสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างฮะช่วงนี้ ลมหนาวหนาวไหมครับ สาบานแม่ โอ๊ย ไม่หนาวจริงสิ ตอนนี้ไม่หนาวเพราะอะไรแม่ ผมมาแล้วอบอุ่น น่ารักมาก ลูกชายมาแล้วอบอุ่นขอบคุณครับสวัสดีที่ด้านหลังด้วยนะครับผมสวัสดีครับไหนขอเสียงชาวลพบุรีหน่อยครับ นี่ ขอเสียงด้านหลังหน่อยฮะ นี่ยังอยู่กับเรานะ <laughs> นี่ ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับมาลัยด้วยนะครับผม ครับแม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับมาลัยนะครับ